ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ ขอสวัสดีน้องๆเพื่อนๆพี่ๆคุณ ป้าคุณพ่อคุณแม่คุณน้าคุณลุงทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้วันที่23นะครับผมน่าจะถูกนะครับผม 2564ครับผม ก็มาช้าครับผมพอดีฝนตกครับผมตอนหัวค่ำตกแรงมากๆเลยครับผมก็เลย พอดีมีงานอยากจะให้ช่วยเหลือบ้างนะครับผมก็มีไม้คู่นี้นะครับผมมีไม้คู่นี้ ตัวนี้ จะเป็นคาเมล่านะที่ทำแต่ว่าออกมากลายเป็นสี แบบนี้นะ แดงก็มาแดงก็เป็นชมพูที่เข้มๆก็แล้วกันนะครับผม ก็ไม้เสียบสองกิ่งครับผมเสียบสองกิ่ง กิ่งก็ไม่ค่อยโตมากเท่าไหร่นะไม้ขาดปุ๋ยก็เลย ดู เล็กไปหน่อย แล้วก็อีกต้นหนึ่งจะเป็นดาวม่วงนะครับผมเป็นดาวม่วง ต้นก็ดอกประมาณนี้ดาวม่วงครับผมต้นประมาณนี้นะ คู่นี้ก็หาขั้นไหนยินดีที่จะช่วยเหลือผมก็จะแพงอยู่เนาะก็คู่นี้อยู่ที่ราคาส่ง380บาทนะครับผมราคาส่งที่380บาท แล้วก็เพชรบรรณาหาขั้นไหนสนใจก็ทักเอาไว้ได้นะครับผมเป็นไม้คู่แบบนี้นะต้นโตขนาดนี้นะครับผมขนาดนี้นะ คู่ละเอาแค่คู่ละเท่าไหร่ดี400บาทก็พอเนาะ420ขายยากจัง <laughs> แต่ว่าถ้าหากกรุงเทพมหานคร ก็ต้องขอ20บาทนะคือถ้าหาก กรุงเทพเนาะช่วงนี้ต้องส่งไปรษณีย์ถ้าส่งไปรษณีย์ขอ420บาทก็แล้วกันแต่ว่าถ้าหากเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานก็ขอที่400บาทเพราะว่าจะส่งกับบริษัทได้นะครับผม อันนี้จองได้นะครับผมก็มีเยอะเนาะแต่ว่าอันนี้ส่งไม่ได้นะไม้โดนฝนนี่เปียกโชกเลยก็เอามาให้ดูนะครับผมให้ดูว่าเพชรนาแบบนี้นะครับผม สวยนะเนี่ยใบสวยนะเห็นไหมสวยสวยแต่ว่าถ้าเป็นไม้ตัวนี้สองต้นนี้รอดจากการโดนฝนเพราะว่ายกมาเอาไว้ก่อนแล้วนะครับผม ก็คู่นี้อยู่ที่380บาทนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาที่สุดนะครับผม ส่วนต้นนี้ยังไม่มีดอกอันนี้ไม้ที่เสียบขึ้นมา ก็ไม่รู้กี่เดือนแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะบานไม้ผมเริ่มจ่อดอกแล้วเริ่มมีดอกเริ่มมีดอกให้ดูแล้วนะครับผม ตัวนี้ อันนี้เป็นไม้ที่ผมใช้ยอดมาเสียบ เสียบตรงนี้นั่งแท่นเอากิ่งยอดมันที่ว่ากิ่งปลายสุดตรงนี้เอามาเสียบเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่ อันนี้โตสวยดีนะ อันนี้จะเสียบม่วง เอาไว้ อันนี้เสียบแล้วก็เขาไม่ยอมแตกกิ่งให้ดันมาแตกกิ่งเดียวไม้แบบนี้เราต้องมาตัดอีกทีหนึ่งครับผมตัดเพื่อจะได้ฟอร์มไม้ที่มีกิ่งเยอะขึ้นมา แล้วเรามาทำอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับผมหากเรามีไม้เยอะเราจะทำให้ไม้ที่ดูสวยกว่าเดิม เดี๋ยวผมจะวางกล้องนะแล้วทำให้ดูนะครับผมคลิปอาจจะยาวไปหน่อยนะวันนี้ เดี๋ยวหมุนองศากล้องก่อน มีฝนตกครับผมมีฝนตกวันนี้ ไม่จะมองเห็นไหมกล้องก็ไม่รู้ ทิศทางของกล้องเลย ก็ขอเป็นทางภาคใต้ภาคเหนือก่อนนะครับผมภาคอีสานด้วยนะทางกรุงเทพนครขอเป็นวันเสาร์นะหากข้างไหนอยากจะช่วยเหลือผมจริงๆ ก็ส่งเสาร์อาทิตย์เพราะว่า ผมต้องไปส่งที่ไปรษณีย์ให้ แต่ว่าถ้าเป็นวันอย่างนี้ผมไปไม่ได้ผมต้องไปทำงานนะครับผม ก็หาขั้นไหนช่วยรับก็โอเคนะก็ขอที่อยู่ที่มันชัดเจนหน่อยที่ชัดเจนหน่อยก็ <laughs> หาที่อยู่ไม่ชัดเจนเดี๋ยวตีกลับมาวันนี้ก็ตีกลับมากล่องหนึ่งมีส่งไปกล่องเดียวตีกลับมาแล้ว บอกว่าที่อยู่ไม่ชัดเจนนะครับไปรษณีย์ไม่ค่อยถูกต้องแล้วก็ เบอร์โทรหาเจ้าของไม้ไม่ได้ก็เลยผมเองก็ต้องเสียค่าส่งไม้ใช่ไหมแล้วก็ต้องยังมาเสียค่าส่งแล้วก็ต้องโอนเงินกลับให้อีก <laughs> เพราะว่าช่วงนี้เงินในบัญชีก็ไม่มี <laughs> กำลังหานี่แหละคู่นี้นะ380พอ จะเห็นไหมโอเคอันนี้ต้นเราเสียบแล้วนะครับที่ผมหายดูตรงนี้นี่คือรอยเสียบอันนี้เราไม่แตกกิ่งให้เพราะเราใช้กิ่งปลายสุดแล้วก็จะทำให้แตกกิ่งไหมเพราะก็จะมีข้อตาตรงนี้ไหมข้อตาทีๆเยอะเลยเราตัดทิ้งตรงนี้ เพิ่มตัดไปแล้ว ตัดประมาณนี้ ประมาณนี้นะประมาณนี้อันนี้รอยเสียบยังอยู่อันนี้เป็นกิ่งที่เราเสียบไว้แล้วต่อไปก็จะแตกกิ่งตรงเนี่ยตรงที่เราตัดนี่แหละไอ้ตรงตาเนี่ยตากิ่งตรงนี้ก็จะแตกกิ่งมาใหม่ อันนี้เป็นดอกสีแดงนะอันนี้สวยนะไม้ผมจะใช้สีที่สวยที่สุดแล้วมาทำไม่สวยไม่ทำหรอกมันนี่คุยเนาะคุยเนาะ อันนี้ไม่แตกกิ่งให้เราทำไงตัวนี้ อันนี้ กิ่งนี้เราไม่ทิ้งผมไม่ทิ้งนะเพราะว่าจะทำงานต่อไปก็เลี้ยงไว้ ว่ายังไงก็ไม่ขายแน่นอน <laughs> โอเคตัด ชึบประมาณนี้ แล้วเขาแตกกิ่งก็ใหม่ตรงนี้ แล้วทำไงกับ แล้วตัวนี้เอ๋อจะสับสนเนาะเนี่ยกิ่งนี้คือกิ่งสีม่วงให้เขาอยู่ตรงนี้ แล้วเราเอากิ่งเนี่ยกิ่งของ ม่วงเอ้ยม่วงนี่เอออันนี้เอออันนี้กิ่งม่วงมาใส่ต้นนี้โอเคโอเคแป๊บเดียว เดี๋ยวหาที่รองก่อน เดี๋ยวตัดได้ง่ายหน่อยเพราะมีไม่คม ครับ เราทำแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวมองเห็นไหมเนี่ยไม่เห็นหรอกผมเห็นคนเดียวพอจบ โอเคได้แบบนี้แล้ว เอามาวางเลย โอ้ยอันนี้ไม่ได้เนาะใหญ่ไปใหญ่ไป <laughs> อันนี้ใหญ่ใหญ่ไปไม่ได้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 เอาออกมา ไม่ได้ไม่ได้กิ่งใหญ่ไปเอาตรงที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ตรงนี้น่าจะได้ เมื่อกี้กิ่งใหญ่ไปใช้ไม่ได้ กิ่งโตไปสมบูรณ์เกินไป อันนี้เป็นกิ่งม่วงนะอันนี้ อันนี้เสียบคะแนนเสียบเอาไว้แล้วเราเสียบสี แดงไว้แล้วเราก็ม่วงมาใส่ ตัวนี้ได้ อันนี้เป็นการเสียบแบบนี้ไหนมุมกล้อง โอเคโอเคเนี่ยเสียบแบบนี้แล้วเราก็จะได้ทั้งม่วงทั้ง แดงมา แล้วก็ ครอบเลย โดนแมงหน่อยนิดหนึ่งโอเคสมบูรณ์ หนังยางอยู่ไหน แล้วก็รัดเลยครับผม โอเคจบแล้วทีนี้เขาก็จะแตกกิ่งช่วงที่เราครอบแม่ตรงแตกกิ่งมาตัวนี้ก็แตกกิ่งไปด้วยกันแล้วเราก็ถอดกล้อง <laughs> เดี๋ยวเราก็ถอดกล้องนะ เดี๋ยวเราก็ หมุนอีกทีหนึ่ง เห็นไหมเราก็จะได้ชม แบบสีสองชั้นก็ ว่างั้นเนาะเพราะว่าชั้นที่เราเสียบชั้นล่างนี่ก็จะเป็น สีแดงชั้นที่สองต่อมาก็จะเป็นสี ม่วงโอเค ตอนที่ติดแล้วทำไมหากก็ติดแล้วเราก็ทำต่อไปอีกได้แล้วก็สีขาวสีอะไร มาใส่ไปเรื่อยได้ครับผมไม้ก็โตไปเรื่อยสวยไปเรื่อย วิธีนี้ก็ง่ายนะครับผมสวยดีนะว่าทำลองดูที่บ้านนะคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมจะยาวไปแล้วเดี๋ยวจะลงช้านะก็คู่นี้ผมขอแค่380 บาทนะหากใครจะดีช่วยเหลือก็ขอเป็นภาคใต้ภาคเหนือก่อนเนาะทางภาคกลางทางกรุงเทพมหานครปริมณฑลเอาไว้ก่อนก็ได้นะก็ไว้ก่อนเนาะครับผมเนาะ หรืออยากจองไว้ส่วนวันเสาร์ก็สุดแล้วแต่นะครับผมโอเคครับผมก็คลิปนี้จบแค่นี้ครับผมขอบคุณและขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับผมสวัสดีครับ